สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ขอต้อนรับคนไทยทั่วประเทศสู่รายการของสถานี H Plus Channel นะคะ และคุณกำลังอยู่ในรายการ Beauty Daily by ดิฉันป๊อปไฮโซ เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับการเริ่มศักราชการทำงานทั้งงานภาคเอกชนและก็ภาครัฐนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นเช้าตรู่ที่รถนั้นติดพอสมควรและที่สำคัญที่สุดทุกคนก็ขมีขมัน alert แล้วก็ active เขาบอกว่าคนที่ active แต่ต้นปีเนี่ยก็จะทำให้เรานั้นเนี่ยมี power มีพลังในการทำงานที่ประสบความสำเร็จเลยตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นการทำให้คุณน่ะสวยตั้งแต่ศักราชใหม่ ก่อนเข้ารายการนะคะ ขอทักทายคุณกรองแก้วสามทองกล่ำนะคะ จากจังหวัดนครปฐมและก็ลูกค้าอีกหลายคนที่เข้ามาในไลน์กรุ๊ปอย่าลืม และยังคงมีไลน์กรุ๊ปเหมือนเดิมกับการที่คุณเข้าไปใน ไอ ดี ไลน์ของรายการ Beauty Diary เพียงคุณพิมพ์มาที่ พี โอ พี underscore H I S O นะคะ คุณก็จะได้มีโอกาสที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเรา แล้วคุณก็จะได้รับรู้เรื่องราวรายการส่งเสริมการขายโปรโมชั่น ตลอดจนสาระในแต่ละวัน และก็สามารถที่จะติดตาม แล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของสถานีได้ เอาละค่ะ คุณผู้ชมขาเทรนด์ของประเด็น เอส เอ็ม เอส ในวันนี้อยู่ทางด้านนี้ นั่นก็คือเทรนด์การแต่งหน้า สองศูนย์หนึ่งห้า สองศูนย์หนึ่งห้า นะคะ ที่คุณชื่นชอบนั้นเป็นอย่างไร เขาบอกว่าการแต่งหน้าเนี่ยนะคะมันจะทำให้ตัวเราสามารถที่จะเสริมบุคลิก จะสามารถทำให้เราเป็นคนอ่อนวัย หรือจะทำให้เรานั้นเป็นคนน่าเชื่อถือเกรงขามได้ทั้งนั้น และใครจะรู้นะคะว่าหนึ่งใน makeup artist ดังๆ ระดับโลกนะคะ ซึ่ง makeup artist ในต่างประเทศเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าเป็น professional makeup artist เขาถือว่าเป็นหนึ่งในอาชีพและไม่ใช่ hobby งานอดิเรก คนที่ทำงานทางด้านการแต่งหน้าวันนี้ล่ะค่ะคุณจะได้มีแรงบันดาลใจสำหรับหลายๆ คนที่อาจจะเป็นช่างแต่งหน้าอิสระ หลายๆ คนอาจจะชอบสีสัน makeup หลายๆ คนอาจจะเป็นผู้หญิงที่เดินไปตามเคาน์เตอร์เครื่องสำอาง แล้วก็ให้บรรดา บี เอ ก็คือ Beauty Advisor นะคะ หลายคนบอกโอ๊ย บี เอ บี เอ มันแปลว่าอะไร Beauty Advisor ค่ะ เป็นคนแนะนำการแต่งหน้าของคุณก็ได้ วันนี้ในช่วงของ Beauty Daily เราจะมีเรื่องราวของ Makeup Artist ชื่อดังทีเดียวที่เขาทำให้ ดาราหลายต่อหลายคนนั้นประสบความสำเร็จบน Red Carpet นะคะ เราจะขอต้อนรับคุณฉัตรชัยเพียงอภิชาติ ซึ่งถือว่าเป็น makeup artist น้องใหม่ในวงการที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อ แต่ทำงานอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นของคุณหญิงณัฐฐา หรือแม้แต่กระทั่งดาราเจ้าบทบาท แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มีใบหน้าสวยที่สุดหนึ่งในร้อยของโลกอย่างน้องปอยตรีชฎาด้วย เอาละค่ะ เขาจะอยู่กับเราพร้อมทั้งมาสาธิตมาพูดคุยมาทำเทรนด์การแต่งหน้า แล้วก็บอกว่าดิฉันเองในวัย ห้าสิบ ปีนั้นเนี่ยแต่งหน้าถูกต้องแล้วหรือยังสวยแล้วหรือยังแล้วก็ดูสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วหรือยัง เอาละค่ะประเด็น เอส เอ็ม เอส ในวันนี้ต้องบอกว่าเรายังคงอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่ยังคงแจกข้ามปีเลยนะคะ วันนี้ใครที่พิมพ์มามากที่สุดเทรนด์การแต่งหน้าปี สองพันสิบห้า คุณถูกใจมากน้อยขนาดไหน และคุณชื่นชอบเทรนด์แบบไหน เช่น ชอบเทรนด์ที่มันเป็นแบบโรแมนติกนะคะ ชอบเทรนด์ที่มันเป็นแบบ natural ธรรมชาติ หรือชอบเทรนด์แบบไหน คุณเขียนมาตามความเข้าใจของคุณ ชอบแต่งหน้าแบบธรรมชาติ ชอบแต่งหน้าแบบชนิดที่เรียกว่าจัดจ้าน ชอบแต่งหน้าแบบสีสันสดใสอะไรทำนองนี้ ถูกใจเรา เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ วันนี้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะมาให้สำหรับผู้ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มามากที่สุดก็คือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยบริเวณคอของเราก็คือ Next นะคะ คอของเรานั่นเองเลยค่ะ คุณผู้ชมขาต้องบอกว่าชุดที่อยู่ข้างๆดิฉันในวันนี้ก่อนจะเข้าช่วง Daily Variety นะคะ ต้องบอกว่าชุดนี้ขายดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้ามสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับชื่นชมสำหรับสปอตโฆษณานะคะ ซึ่งนางแบบไม่ใช่ใครที่ไหนผู้หญิงในวัยกลางร้อยอย่างดิฉันเนี่ยแหละค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ การสร้างแรงบันดาลใจทำให้ทุกคนนั้นเอาชนะตนเองได้เป็นของขวัญให้กับตัวเองช่วงปีใหม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการชนะใจในการที่จะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรง แล้วก็กลับมามีรูปร่างที่ดี สามารถย้อนกลับไปใส่เสื้อผ้าสมัยอดีตได้ ประหยัดมัธยัสถ์และคุณก็สามารถที่จะเป็นคนคนหนึ่งที่หลายๆคนแอบดูอยู่ว่าทำไมคุณทำได้ ชุดนี้ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ในการ Block and Burn นะคะสำหรับน้ำตาล แป้ง แล้วก็สิ่งที่จะทำให้ร่างกายเราอ้วน แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์สำหรับการดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกาย และก็แน่นอนที่สุดมีสาหร่ายฮาวายอินะคะ ซึ่งเป็นสาหร่ายที่ช่วยในการเสริมสร้างเซลล์และทำให้เรานั้นไม่ทรุดโทรมราคาปรากฏอยู่หน้าจอสั่งซื้อผ่าน call center ได้เลย แล้วถ้าพร้อมกันแล้วดิฉันว่าเช้าตรู่แบบนี้อยากจะรู้เรื่องราวของคุณปอยตรีชฎาเรียบร้อยว่าเธอไปทำอะไรและทำไมสร้างชื่อเสียง หลายคนอาจจะรู้จากโลกออนไลน์ หลายคนอาจจะอ่านแมกกาซีนหรือหนังสือพิมพ์ตอนเช้า แล้วก็รับรู้ว่านี่คือคนไทยที่สร้างชื่อเสียง แต่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยรับรู้ วันนี้แหละค่ะ Beauty Diary โดยดิฉันป๊อปไฮโซจะนำเรื่องราวเข้าสู่ช่วง Daily Variety ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
Daily Variety
เอาละค่ะความเลอค่าของผู้หญิงไทยคนหนึ่งต้องพูดว่าเดี๋ยวเป็นผู้หญิงไทยแล้วนะคะ หลายๆคนมี inspiration มีแรงบันดาลใจที่อยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า จะอยู่ในอิริยาบถไหนอยู่ใน character ไหน เธอก็เป็นผู้หญิงที่ดูแล้วสวยใสไร้ที่ตินะคะ ต้องบอกว่าในอดีตจากการประกวดเวทีเวทีหนึ่งพลิกผันให้ชีวิตนั้นสามารถมาอยู่ในวงการได้ เราจะไปดูสกู๊ปนี้กันว่าเส้นทางที่ทำให้คุณปอยตรีชฎานั้นเป็นสาวไทยหนึ่งเดียว ที่อยู่ในอันดับผู้หญิงหนึ่งในร้อยที่มีหน้าน่าหลงไหล แล้วก็ชวนมอง และที่สำคัญเป็นที่คลั่งไคล้ของบรรดาช่างแต่งหน้าที่เป็น professional makeup artist ของโลก ในการอยากจะเนรมิตหน้าใน character ต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้นะคะอยู่ในเว็บไซต์ เอ่อ Independence Cathy นะคะ ซึ่งเป็น list หนึ่งร้อย ใบหน้าที่สวยที่สุดประจำปี สองพันสิบสี่ และก็ได้มีรายชื่อออกมาในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ และที่ผ่านมานั้นคนไทยก็ได้ปรากฏชื่อของคุณปอยตรีชฎาที่ติดในอันดับที่ เจ็ดสิบสาม ในร้อยคน ซึ่งถือเป็นหญิงไทยคนแรกและคนเดียวที่มีรายชื่อเข้าสู่ทำเนียบผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยคนหนึ่งในระดับโลกเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเธอเป็นสาวประเภทสอง อุ้ยตายน้องสาวคนเล็กของดิฉันนะคะ เธอเป็นสาวประเภทสองคนหนึ่งที่หลายๆคนพอถูกเปิดเผยว่าอดีตนั้นเธอเป็นอย่างไร มีเพศที่ให้กำเนิดอย่างไร มันก็ทำให้คนเรานั้นต้องอึ้งไปเลยกับความสวยที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มาถึงวันนี้ และความสดใสความมีออร่าเปล่งประกาย ให้เธอนั้นสามารถที่จะได้เป็นหนึ่งในร้อย จากการจัดอันดับของบุคคลที่มีใบหน้าสวยที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และแทบไม่เชื่อว่าในบรรดาสาวๆอีกหลายๆคนนะคะ ก็ยังประกอบไปด้วยนางแบบชื่อดังศิลปินดาราอย่างเช่นมิลล่าคูนิสนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งยุนฮานะคะ ซึ่งเป็นสาวตากวางเขาบอกสาวตากวางเนี่ยเป็นสาวตาสวยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ที่คนเกาหลีรู้จักกันเป็นอย่างดี นี่คือเหล่ารูปนางแบบต่างๆที่ได้รางวัลและเราก็หยิบยกมาว่าแต่ละคนนั้นอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ เราจะไปดู วี ที อาร์ การจัดลำดับหนึ่งในสิบของผู้ที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลกพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าเสียงหายไปชั่วคราวช่วงเดินทางมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่า Independence นะคะ ก็คือความมหัศจรรย์ Amazing สำหรับผู้หญิงที่หลายๆคนเห็นหน้าจากหน้าจอก็คงจะบอกว่า โอ๊ยคนนั้นฉันรู้จัก คนนี้ฉันรู้จักนะคะ แล้วก็อยากที่จะเป็นแบบบุคคลเหล่านี้ ดิฉันเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้ล้างหน้ามาเพิ่งนอนตื่น ก็คงจะเป็นผู้หญิงพื้นๆธรรมดาธรรมดา แต่นั้นนะทำไมความเป็น genius ของช่างแต่งหน้าถึงสามารถที่จะเนรมิตผู้หญิงหน้าธรรมดาธรรมดา ให้สามารถจะเป็นหน้าที่มีความชัดเจน แล้วก็สามารถที่จะ select ให้จุดเด่นของใบหน้านางแบบเหล่านั้น ซึ่งเป็นผู้หญิงธรรมดาให้สร้างโฟกัสให้เกิดความน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นดวงตา คิ้ว พื้นผิว จมูก ปาก หรือแม้แต่กระทั่งการเลือกเฉดสีในการลง makeup shading ต่างๆ ให้ผู้หญิงคนนั้นกลับกลายเป็นผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยเรียว และก็สามารถจะสร้างแรงบันดาลใจให้อีกหลาย ๆ คนนั้นนำตัวอย่างเหล่านี้ไปพึ่งมีดหมอศัลยกรรมได้นะคะ เอาละค่ะนั่นคือตัวอย่างหลาย ๆ คนคนรู้จักกันดีแล้วนะคะ โดยเฉพาะดาราเกาหลีอย่างที่ปรากฏอยู่ตอนนี้นะคะ เธอก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุด เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันว่าถ้าย้อนเวลาได้แหมดิฉันไม่อยากจะแข่งกับปอยตรีชฎาเหมือนกัน แล้วถ้าย้อนเวลาได้ ตอนนี้ดิฉัน ห้าสิบเอ็ด ถ้าย้อนเวลาไปสัก สามสิบ ปี ยี่สิบ แล้วดิฉันเจอคุณฉัตรชัยก่อนเนี่ย ดิฉันบอกเลยว่า ยังไงก็ตามไม่แพ้เขาแน่นอน อย่างน้อยที่สุดในวัยนี้ จะทำยังไงให้ริ้วรอยมันจาง จะทำยังไงให้แต่งหน้าแล้วมันติดทน จะทำยังไงให้เรานั้นเนี่ยสามารถจะมีสีสันของ makeup นั้นเนี่ยอยู่กับหน้าเรานานๆ ช่วงหน้าค่ะ เราจะมาพูดคุยกันกับ makeup artist ท่านนี้ใน Daily Variety ครบครันพร้อมทั้งการ practice นะคะ การ demonstration คือการสาธิตการแต่งหน้าแล้วเชื่อว่าคุณจะต้องชอบ ปีใหม่นี้เรามีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ตลอด ถ้าพร้อมแล้วไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวมาพบกับ Makeup Artist คิวทองสักครู่เดียวค่ะ